สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้หนูมี รถบ้านเข้าใหม่มารีวิวให้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะคะพี่ๆ Toyota Hilux Vigo Champ ค่ะ ปี 2012 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ เป็นตัวเตี้ยตัว G นะคะพี่ๆ ตัว G ท็อปสุดค่ะ เดี๋ยวหนูรีวิวสีสันรอบๆคันให้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็นสี บรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆกันเลยจ้า ป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะพี่ๆ สีสัน สวยๆเลยค่ะ มีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ ข้างหลังจ้าพี่ๆ คันนี้ติดตัวกันชนหลังให้ใหม่เลยนะคะ สวยๆเลยจ้า ชมสีสันรอบๆคันกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับชม ภายในกันเลยจ้า ภายในนะคะเป็นเบาะ ผ้าสีเบจนะจ๊ะพี่ๆ ไม่ขาดนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ข้างหลังหนู ให้เบาะ ใหม่ไปแบบนี้เลยนะคะ เบาะตัวนี้มันจะยุบง่ายนะคะพี่หนูเลยซื้อใหม่ให้เลยค่ะ จะเป็น เปิดแคปได้นะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว G นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถ control วิทยุได้จากพวงมาลัยค่ะ วิทยุเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะคะพี่ๆ คันนี้ได้แอร์แบ็กคู่นะคะ เกียร์ธรรมดาจ้า แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะพี่ๆ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ กุญแจอยู่ไหนดูเลขไมล์สิ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะพี่ๆ บนเพดานก็สะอาดจ้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยจ้ะ ใช้งานมาแล้ว 282 นะคะพี่ๆ 280,000 นะคะ อาจจะดูเยอะไปหน่อยแต่เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเข้าศูนย์ตลอดนะคะ สภาพดีๆ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ เอาเปิดถังน้ำมันเฉยเลย ไปดูเครื่องยนต์กันเลยจ้า เคย ทำขังกุญแจไว้ข้างในแล้วก็ล็อกนะคะ ก็เลย ต้องเอาออกมาด้วย ฝากระโปรงหน้ามีสะเก็ดหินนะคะ โอ้ย หนูขอ อนุญาต จกฝากระโปรงจะเข้าด้วยจ้ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยคือ ลำบากนะ เรียบร้อยจ้า อันนี้จะเป็นคานหน้านะคะ อันนี้เลขคานหน้าค่ะ ฝั่ง R นะคะพี่ๆ ฝั่ง R จ้า ฝั่ง R ก็คือฝั่งคนขับนะคะ ฝาโปร่งของเราเคย แกะออกมาทำสีแล้วนะคะ อันนี้แผ่นเพจเดิมๆจ้า โฟกัสไหมคะพี่ๆ ปึ๊บ 1 2 3 อันนี้จะเป็นฝั่ง L ค่ะ เดี๋ยวหนูไปสตาร์ทแล้วก็เรากลับมาดู ห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย ปึ๊บ สตาร์ทเกียร์ว่างยัง แอร์เย็นฉ่ำนะคะพี่ๆคันนี้แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เราไป เดี๋ยวหนูขอเอากระจกลงก่อนนะคะ เดี๋ยว รถล็อก มันสิไปอยากสั่งกุญแจอีก สตาร์ทแล้วจ้า พี่ๆได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมคะ ตอนนี้หนูสตาร์ทแล้วนะคะ เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่ค่ะ เครื่องนิ่งๆนิ่มๆเลยนะคะ พี่ๆช่วงล่างก็แน่นๆค่ะ ยางรถของเราเป็นยางบริดสโตนนะคะ ยางบริดสโตนค่ะ ปียุใส ปี23ค่ะพี่ๆ ปี23ด้วยจ้ะ เปิบ ภาษีปี68นะคะ กระจกโตโยต้าเดิมทุกบานนะคะพี่ๆ โอ้ยมันบ่เห็น เห็นบ่นอจ้ะ โอ้ยหนูเปิดถังน้ำมันไว้พร้อม ถังน้ำมันจ้า ใช้น้ำมันดีเซลนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัว G ตัวท็อปสุดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราชม ช่วงล่างกันด้วยนะคะ ข้างล่าง ปึ๊บ มียางอะไหล่พร้อมนะคะพี่ๆ ข้างล่างสวยๆเลยค่ะ เห็นกันไหมคะพี่ๆ โอ้ยข่อยเม้นทอไอ้ควร พอสำนีด้วยค่ะ เลขตัวถังนะคะ เลขตัวถังอยู่ตรงนี้จ้ะ ชัดแจ๋วนะคะพี่ๆ ชัดแจ๋วตรงแท้แน่นอน โอนได้แท้ 100% โอนไม่ได้เดี๋ยวหนูไปรับกลับที่บ้านเลยค่ะ จ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วย ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ เอากุญแจออกมานำเดี๋ยวเกิดเรื่องใหญ่ ค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะแคปไปใช้งานในครัวเรือนใช้งานในบ้านใช้งานเข้าสวน ขับไปเที่ยวขับไปไหนก็ได้ค่ะพี่ๆ คันนี้ปี 2012 ค่ะ ปี 2012 นะคะ ราคาเพียง 215,000 บาท 215,000 บาท ขายสดขายสดเท่านั้นนะคะพี่ๆ รถอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ รถอยู่กรุงเทพมหานครเขตหลักสี่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อเบอร์ 0991472099 0991472099 นะคะ วันนี้หนูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่ๆ ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ